โซเดียม ฟอสฟอรัส โพแทสเซียม ผิดปกติเราต้องดูแลยังไง สวัสดีค่ะ ดิฉันผู้เชี่ยวชาญทางด้านสุขภาพ 24Gel TV สถานีคนรักสุขภาพ 24 ชั่วโมงค่ะ ในโรคไตนะคะ ถ้าแร่ธาตุโซเดียม ฟอสฟอรัส โพแทสเซียม ผิดปกติเราต้องดูแลยังไงนะคะ ซึ่งแร่ธาตุในเลือดเราจะรู้ได้จากการที่เราตรวจเลือดนะคะ แร่ธาตุแต่ละตัวก็จะมีผลต่อการทำงานของร่างกาย คลิปนี้นะคะก็จะมาพูดเกี่ยวกับการดูแลแร่ธาตุ 3 ตัวหลักก็คือโซเดียม โพแทสเซียม ฟอสฟอรัส ในคนที่เป็นโรคไตนะคะ เพราะว่าคนที่เป็นโรคไตหรือไตเสื่อมนะคะ แร่ธาตุ 3 ตัวนี้นะคะ ก็มักจะผิดปกติได้ง่าย ซึ่งถ้ามีความผิดปกติเกิดขึ้นนะคะ ก็จะส่งผลทำให้ร่างกายของเรามีอาการผิดปกติด้วยนั่นเองค่ะ แร่ธาตุตัวแรกก็คือโซเดียมนะคะ เกณฑ์ปกติในเลือดจะอยู่ที่ประมาณ 135 ถึง 145 มิลลิอิควิวาเลนต์ per ลิตร ถ้าโซเดียมในเลือดของเรานะคะ สูงจนเกินไป เราก็ต้องลดปริมาณเครื่องปรุงลง ลดอาหารแปรรูปของหมักของดองหรืออาหารที่มีเกลือเยอะๆค่ะ แต่ถ้าโซเดียมในเลือดของเราต่ำกว่าเกณฑ์นะคะ ก็แนะนำว่าในแต่ละมื้อก็ให้เราเพิ่มปริมาณเครื่องปรุงนะคะ แต่ใน 1 วันคนที่เป็นโรคไตควรได้รับโซเดียมนะคะ ไม่เกินวันละ 2,000 มิลลิกรัมค่ะ และธาตุตัวที่ 2 ก็คือโพแทสเซียม โพแทสเซียมนะคะ ในเกณฑ์ปกติจะอยู่ช่วง 3.5 ถึง 5 นะคะ มิลลิอิควิวาเลนต์ per ลิตร ถ้าโพแทสเซียมนะคะในเลือดสูงก็แนะนำว่าให้เราเลือกทานผักผลไม้สีอ่อนที่มีโพแทสเซียมต่ำนะคะ ปริมาณการทานก็คือวันละประมาณไม่เกิน 300 กรัมต่อวันค่ะ แต่ถ้าโพแทสเซียมในเลือดต่ำกว่าเกณฑ์นะคะ ก็แนะนำว่าให้เลือกทานผักผลไม้ให้หลากหลาย แล้วก็อาจจะเพิ่มปริมาณการทานอีก 100 ถึง 150 กรัมต่อวันค่ะ และธาตุตัวที่ 3 นะคะ นั่นก็คือฟอสฟอรัส ฟอสฟอรัสในเลือดนะคะ ปกติจะอยู่ที่ประมาณ 2.5 ถึง 4.5 มิลลิกรัม per เดซิลิตร ถ้าค่าฟอสฟอรัสในเลือดของเรานะคะ ช่วงนี้ดูแล้วมันสูงๆ ก็แนะนำว่าให้เลี่ยงพวกไข่แดง ผลิตภัณฑ์จากไข่แดง นม ผลิตภัณฑ์จากนม ถั่ว ธัญพืช ข้าวกล้อง ข้าวไรซ์เบอร์รี่ เบเกอรี่ แล้วก็อาหารทะเลที่ติดเปลือกนะคะ หรือสัตว์ที่ทานได้ทั้งกระดูก อย่างเช่นปลาตัวเล็กตัวน้อย แต่ถ้าฟอสฟอรัสในเลือดนะคะ ต่ำเกินไป ก็แนะนำว่าสัปดาห์นึงค่ะ เราอาจจะกินไข่ทั้งฟองได้ประมาณ 2 สัปดาห์ต่อฟองค่ะ ถ้าคนที่เป็นโรคไตนะคะ สามารถที่จะดูแลแร่ธาตุพวกนี้นะคะ ให้อยู่ในเกณฑ์ปกติได้ เราก็จะป้องกันภาวะแทรกซ้อนหรือภาวะผิดปกติที่จะเกิดขึ้นกับร่างกายของเราได้ค่ะ และถ้าหากใครนะคะกำลังมองหาตัวช่วยในการดูแลสุขภาพในการดูแลไต ก็อยากจะแนะนำยูมิตัวนี้ค่ะ เป็นอาหารเสริมนะคะ ที่อยู่ในรูปแบบเจลนำเข้าจากอเมริกาและผ่านอย.ในไทย ยูมินะคะก็จะมีฟูคอยแดนซึ่งสกัดจากสาหร่ายทะเลสีน้ำตาล มีงานวิจัยนะคะว่าช่วยสนับสนุนการทำงานของตับไตระดับน้ำตาลในเลือดได้ หากใครสนใจยูมิตัวนี้ต้องการรายละเอียดเพิ่มเติมหรือสั่งซื้อสามารถติดต่อได้ตามช่องทางด้านล่างได้เลยนะคะ